ได้สิบเอ็ดวันแล้วนะ กระต่ายเรา เฮ้ย สี่ตัวน้อย สี่ตัวน้อย ยังไม่มีชื่อนะคะ ตั้งชื่ออะไรดีเนี่ย ตั้งชื่ออะไรดี พี่เอ๋ชื่ออะไรดี นี่มีสีน้ำตาลสองตัว สีขาวสองตัว สิบเอ็ดวันแล้ว วันนี้เอาออกมาดูข้างนอก ตั้งชื่ออะไรดีเนาะ <laughs> เบบีอะเบบีสี่ตัวเนี่ย <laughs> เบบีเบบี ชื่ออะไรดีกัน ชื่ออะไรกันดี อืม หนาวเปล่าลูก หนาวปะ อืม หนาวหรือเปล่า เย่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  เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ หนาวเหรอลูก รวมกันอยู่ <laughs> หนาวเหรอ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาความอุ่นให้เนาะ เจ็บแข็งวะ อืมเอา อุ่นๆไหมลูก เอา อุ่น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 เข้าไปละ อุ่นอุ่นอุ่น อุ่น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  อ้าว เข้ารังเลยลูก เปลี่ยนกล่อง กล่องมันแคบเนาะ นี่ กล่องมันแคบ ป้าดูสิ อ๋อ มาดูกระต่ายน้อย ออกมาแล้ว นี่ อุ๊ยอุ๊ยเข้าไปแล้ว หนาวเลยลูก หนาวเหรอ บุญเข้าไปแล้ว